รุ่นหลานแล้ว
อันนี้เค้กวันเกิดนะครับ วันนี้เลี้ยงวันเกิด ของอาเตี๋ยนะครับ
กับยูหก
กับยู่หกหันหน่อยยู่หก
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยนี่โชว์นิ้วหน่อย โอ้ นิ่งมาก บรรยากาศ ของเราบ้าง ปิดไฟหน่อย
โอ้ปล่อยเอาเสียบลง
ไม่ใช่เขาจะ
เสียบลง
เขาจะต่อ
ไม่เป็นไรฮะ
ครับพี่เอกจุดไฟ ของอาเตี๋ยมี7ดอกนะครับ ของ6มีกี่ดอก5ดอกเหลืออีกอัน
นี่ดอก
โอเค พร้อมแล้วครับ
อ่า
อาม่ามาด้วย
Happy
เอาพร้อมกันพร้อมกันโอ้ย
จุดไหมจุดไหมต่อ
อาเตี๋ยเป่าทีเดียว2เลยเดี๋ยวอาเตี๋ยจะตัดเค้กแจกแล้วนะครับ
บอต้นสีริ้ว ต้นสีริ้ว
มันต้องไปตัดเพื่อหลานนะป้า
สีริ้วแหละ
ตัดเลยครับ
สีริ้ว
ซีริ้ว
มันคล้ายๆสนน่ะ สีริ้วมันผัดจีนต้นสีริ้ว
แล้วเขาต้องซื้อมีดอย่างนี้มาสักอันที่ ซ้ายผม
ก็ได้ตัว แข็งแรงแข็งแรง ดูชอบ
อาเตี๋ยยังหนุ่มอยู่เลยครับ
ชกหน่อยไม่ได้
โชว์ถึงพลังว่ายังมีกำลังอยู่นะ
โอเคอ้าวหก เอาแบบนี้นะแล้ว อ้าว
แปด คอแข็ง
เออ ดูนี่เที่ยงว่า
มันใหญ่โพด เอาแบ่ง
หกตัดขวางเลยเหรอ มาเลย เขาตั้งใจมาก <laughs>
โอ้โหจับ
นี่เป็นนินจาแล้วเป็นนินจา
มี12ชิ้นที่เหลืออีก4ชิ้นเจ้าของคนละสอง
ทำตัวนี่ยังไม่ใช่นะต้องโอ้ยต้องโยน
พี่หน่วยตัดแจกด้วยนะครับ เจมองกล้องหน่อยครับ
เจ้าของมันเกิดเลย
<laughs> นี่ครับเจ้ามือเราวันนี้นะครับ
อ๋อ ของโรงแรมนครพนมเก่า
เราไม่มีที่หมุนเราหมุนเอง
อันนี้มันทำให้ได้
ยกมือพนมไหว้อาม่า
พอมันยัง
ยกมือไหว้พนม
พอมันยังเด็ก
ฟัง โตขึ้นมา
เนาะ
เป็นผู้นำ
เป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่เด้อ
ตกลงใครให้พรใครเนี่ย
ชิมบ้างนะครับ ลองชิมบ้าง
อัพลงโซเชียลแคม
อร่อยเยี่ยม